เซ็งสะเลงเซ็งเซ็งมาก ช่วงป่วยทีไร ต้องเป็นตรงกับช่วงหยุดตลอด หรือหยุดทีไรก็ต้องป่วยทุกที คือ มันเป็นอย่างนี้มาโดยตลอด ตั้งแต่เด็กจนโต จนจะทำงานแล้วเนี่ยเรายังป่วย คือ วันเนี้ยมันมีกิจกรรมที่ วีคเนี้ยมันมีกิจกรรมที่มอใช่ไหม แล้วคนมันก็ขาด แล้วเราก็อยากจะไปช่วยเหลือเกิน แต่สภาพคือดูอย่างนี้ ตาแดงไปแล้ว ไข้ขึ้นไม่หายสักทีขึ้นขึ้นลงลง ก็ชัดเจนเลยว่าอาจจะเป็นโควิด เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เดี๋ยววันนี้เราจะไปศูนย์แพทย์พัฒนา ที่เป็นโรงพยาบาลประจำของเรา พ่อเราชอบไปเราก็จะ ไปดูว่าตกลงมันเป็นโควิดจริงหรือเปล่าเราจะได้ยาฆ่าเชื้อมากินนะ โอเค ถือโอกาส ถ่าย vlog ไปด้วยเลยละกัน วันนี้ ใส่ชุดติดๆนิดนึง จะเปลี่ยนเสื้อก่อน ก็คือ vlog นี้ คือตัวแรกจะใส่ชุดอยู่บ้านแล้วไง คือจะไม่ไปไหนแล้วไง คิดว่ารักษาเองมันน่าจะหายแต่มันไม่หายสักที มันเป็นหนักขึ้นด้วย คือตาฉันจะบอดไหม เฮ้ยชุดนี้กำลังดี ฉีดจมูกไปหลายอันมาก ใช้น้ำเกลือฉีด ฉีดแล้วฉีดอีก น้ำมูกแบบเขียวมาก อันนี้ต้องขออนุญาตพูดตรงนี้เลย ใครที่เคยเป็นโควิดสายพันธุ์ล่าสุดที่มันทำให้ตาแดงอะ มันล่าสุดหรือเปล่า มันยังไม่ล่าสุดหรอก มันตกเทรนด์ไปแล้ว แต่ว่าเราเพิ่งมาเป็น สุดยอด ย่ำแย่มากๆ คือมันแย่ก็แย่ไม่สุด ดีก็ดีไม่สุด มันกึ่งกึ่งอะก้ำกึ่งก้ำกึ่ง เดี๋ยวเราแต่งตัวแป๊บ คือจะบอกว่า vlog นี้ใน YouTube ใดๆจะพยายามไม่ตัดนะครับผม เพื่อความ real และสมจริง ดูเพลินๆหน่อยเนาะไม่หาอะไรมาก ใครที่ อยากจะ support เราจริงๆก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากดูเปิดค้างไว้อะ <laughs> เราจะใส่ชุดอะไรดีให้มันเหมาะกับ นี่นะ feel แบบ ราวตากผ้าอย่างกับที่ขายเสื้อ คือวางกระจัดเกะกะมาก ไม่มีการเป็นระเบียบอะไรทั้งนั้น เริ่มละมันเริ่มละ นี่ไม่ได้กินพารานี่ไม่กินอะไรเลยนะ ดูดิ คือโอ้โห อุตส่าห์โดบอาหารเสริม อุตส่าห์ฉีดผิว อุตส่าห์อะไรมาหมองเลย พอไม่สบายปุ๊บร่างกายมันดึงทุกอย่างไปรักษา หมดเลยกูหมดเลยกัน หมดกันเลยกู อันนี้เจอแล้ว ตาเหมือนจะระเบิดออกมาให้ได้อะตอนเนี้ย ชุดนี้แหละ ขออนุญาตเปลี่ยนกางเกง จะบอกทุกคนว่า มันทนดูไปเถอะ คลิปหนึ่งฉันบอกเลย ขนาด TikTok นะ ฉันก็ทำอะไรไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอก ทุกวันนี้ก็ยังย่ำอยู่ที่เดิม ไม่พัฒนาไปไหน แต่ก็พยายามพัฒนาอยู่ แต่ว่าดูทรงแล้วตัวเองเหมาะกับการทำคลิปไปเรื่อยอะ คลิปแบบ feel ใน YouTube อะคลิปยาวๆ คลิปแบบไหลไปเรื่อย ไม่จบไม่สิ้นเลย ไม่ตัดก็ดีเหมือนกันนะ เทรนด์กำลังมานะครับ เทรนด์ไม่ตัดคลิป แต่บางทีมันก็ต้องไม่เว่นเวอร์อะซึ่งอันเนี้ยมันเว่นเวอร์ไง ก็รู้ตัวนะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้หรอก โอเค แล้วก็รัด มันรัดเกิน โอเค ประมาณนี้ ฉันจะแต่งอย่างนี้ทำไมเนี่ยตอนไม่สบายอยู่เนี่ย แต่งให้มันถอดเข้าถอดออกยาก โอเค อันนี้จ้ะ อ้าวแล้วชุดมันอ่อนอยู่นี่ โอเค ใส่มาไม่ถึงครึ่งวัน แม่เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงพยาบาลเลยป่ะ เดี๋ยวขึ้นรถก่อน กลับมาอีกครั้งหนึ่งก่อนจะเตรียมตัวออกจากบ้านกัน เริ่มรู้สึกว่ามันป่วยหนักขึ้นแล้ว เดี๋ยว เราจะ บอกวันนี้เราจะพาโอมิครอนไปเที่ยว น้องโอมิครอน เราจะ จัดการ ไม่ได้กินเลยนะฉีดไว้ก่อน อันนี้ Passion Love นะ ของยี่ห้ออะไร เซนัว ไม่ไหวแล้วไม่ได้กลิ่นอะไรเลยตอนเนี้ย อุดจมูกขนาดนี้ไม่ได้กลิ่นอะไรแล้วจ้ะ สิวขึ้นฉ่ำเลยเพราะไม่สบาย ดูดิ โอ้ยตายตายตาย ไป กลิ่นตลบอบอวนหมด เจนัวนี่กลิ่นแรงนะขนาดอุดจมูกขนาดนี้ยังได้กลิ่นน้ำหอมเลย ฉีดเยอะวะ โอเค เหมือนวัวเลย อุ้ย ตายแล้วเลือดออก Oh my gosh โอเค แย่มากยับเยิน เย็นมากแก้ห่วยไปซื้อน้ำแก้ห่วยมากินดีกว่า จะรอดไหมเนี่ย หมายถึงว่าจะรอดไปถึงโรงพยาบาลหน่วยไหม กลัวเลือดออก สงบสติอารมณ์ก่อน เราวีนแตกเวลาเราไม่สบายเราชอบวีนแตกเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ ระงับสติอารมณ์นะระงับกิเลส รู้ว่ามันยากแต่ต้องผ่านไปให้ได้ ระงับสติอารมณ์นะ โอเค พยายามถือกล้องให้นิ่งที่สุด โอ้โห ตาช้ำช้ำไปเลย ดูดิ นี่ตลกมาก อ้าวชีวิต นี่ฉัน เป็นยูทูบเบอร์จริงๆใช่ไหม ดูไมมัมของฉัน มาแล้ววันนี้ ทำไมวันนี้แม่มาธีมเหลืองอะ โดนมายังโดนมา โอ้ย ดูตาเขาดิ เปิดตาจะบอดแล้วเลย ไม่มีรถเลยเหรอจ๊ะ มันเลิศจึ้งอย่างนี้ เวลาที่เรียกรถ ก็ไม่มี มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยอย่าเรียกคันนี้เอาคันเขียวดีกว่า
ก็เป็นเขียวนี่ไงอ่ะ
ไปหาคันเขียว ไม่ใช่คันที่มันป้ายเขียว
เขียวเหลืองไม่เหรอ
อันนี้มันป้ายแดง อย่าไปเอาป้ายแดงมันเก่า
มันเก่าใช่ไหม
รถมันร้อนแอร์มันไม่ได้ปรับปรุง ไอ้พวกป้ายแดงเนี่ย พวกไม่ปรับปรุง อ้าว อันนี้คันเขียวนี่
ไม่ใช่เลยสิ
อ้าว
ก็บอกเอาคันนี้ไงบอกไม่เอา
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่รู้เรื่องเลย
ให้ตายเถอะ
ตาไม่มองไม่เห็นจะมาแนะนำ
ก็แม่แนะนำเองของแม่แล้วกัน ให้ตายเถอะ
เอาเข้าไปเลย
ดูนะคะ <laughs> ตาฉันมองแดงเป็นเขียวเขียวเป็นแดงไปแล้ว คือแบบตาจะบอด อันนี้แม่ของฉันดู เขาคุมธีมมาก มีความแบบว่า สายฝอ แม่ไม่ต้องไปก็ได้ ดูสภาพแล้วไม่ไหวนะ ใครป่วยกันแน่เนี่ย แม่ดูนี่นะ เห็นสิ่งที่แม่ฉันเห็น โอ้ my god ตลกมาก เหมือนแบบชินจังอ่ะ อุ้ยเทสลาสวยมาก ใหม่เอี่ยมเลย นี่เราจมอยู่กับ ทางตรงนี้มาเอ้ยนานแล้ว จะทันไหม
เธอคุณดิ ไม่เข้าไปเลย
ไปศูนย์แพทย์พัฒนาครับ
ขาเรียกด่วนนะคะค่ะค่ะใช่ค่ะ
โอ้ my gosh
แดดกลับมาร้อนเหมือนเดิมเลย
น่ากลัวมาก ต้องออกก่อนหมอมานะเนี่ยเดี๋ยวลืมมุก
ซึ่งแถมไปแล้วประมาณเกือบ2,000
นี่คลิปวิดีโอเก่า ตอนไม่สบาย
เดี๋ยววันนี้เราจะไปสูตรแพทย์กันนะครับ ไม่ไหวแล้วอะ
เข้านี่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เข้าเนี่ย
ใช่ครับใช่ เราก็ตรงไปข้างหน้าเลย
ตรงเลยครับ
ใช่ครับ จอดตรงนี้เลย
ครับ
ขอบคุณมากครับ ไหวไหม นี่ ติดดังเกิน เข้าได้ปะวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ วันนี้ทำไมมันติดแปลกๆพักเบรก โอ้ยตอนไหนก่อน คนเยอะมาร้านแปลก อย่างร้านคน พยาบาลจะให้นั่งรถเข็นอีกแล้วคือแบบเบื่อ คือมันดูแก่อะจริงๆมาแล้วนะครับ ไม่ต้องมันเยอะแยะไปหมดหรอก นี่นะคอนเทนต์วันนี้ไม่มา สันนิษฐานว่าเป็นโอมิครอนแต่ว่าถ้าไม่ใช่ก็น่ากลัวอยู่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
หน้าตีเลย
เนาะฉ่ำวะกูต้าเวอร์
ไม่ใช่หมดจะเกิด
ฉ่ำขนาดนี้เลยดู โอ้ย ถ้าเกิด
ไม่สี่แปดเจ็ด
อายุ22เขายังอย่างนี้ถ้าอายุ80เขาจะเป็นยังไง
เห็นว่าเซ็งแม่แบบว่าที่ตาแดง
เผื่อมันหายไง
ความเป็นแม่ความเป็นห่วงแม่มันจะบอกเอ๊ะทำไมอย่างนู้นอย่างนี้ไปมาคือพ่อ ไม่นั่งลูกไม่นั่งแม่ก็ ความเป็นแม่สงสัยเป็นห่วงเมื่อไหร่อันนั้นจะมี แม่จะมีเซนส์ไว
แม่ถ่ายให้เขาหน่อยดิ
ถ้าแม่เป็นห่วงเมื่อไหร่จะเป็นเรื่องปกติถ้าไม่ห่วง พอแล้วลูกพอแล้วแม่ไม่อยากจะจับมือถือดู
โอเคเขาจับเองของเขาก็ได้
เพราะเป็นคนเดียวพอแล้วหลายคน
เพราะเขาจะลงคลิปสังหารโอไมครอน
เอออย่าชี้ตา เรียกชื่อมาเลยนะเอาเหรอไม่ชี้
รับบทฟิลคนไข้ป่วยๆ กั้นหายใจอยู่นะ ใส่แมสกลับไปก่อน จอย เดี๋ยวรอ15 นาที ดูผลโอไมครอนกัน ไม่มีหรอกขอให้ไม่เป็นขอให้เป็นแต่ถ้าไม่เป็นแล้วมันเป็นอะไรอ่ะ เป็นไซนัสเหรอลงตาเหรออาจจะเป็นไปได้ มาดเขาเหมือนหมอไหมแม่ แต่ทรงนี้เหมือนเด็ก คุยกับหมอไปแล้วไม่ได้เป็นโควิดไม่ได้เป็นไข้หวัดใหญ่น่าจะติดเชื้อไวรัส อะไรก็ไม่รู้น่าจะติดมาจากที่ตาแล้วก็ลงร่างกาย อ๋อน่ากลัวมากตอนนี้ เขาชอบเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ที่มันหาสาเหตุไม่ได้ โอเค รอคิวอยู่นะครับทุกคน ห้องตรวจนี้ ต้องมาหลบซอก ไม่ค่อยมีอะไรมากก็มาตรวจอย่างเดียว รอคิวที่ ห้องที่16คิวที่6วันนั้นคิวที่2แล้ว ตื่นเต้นอะอะไรใหม่หรือเปล่า น่ามาทำงานที่นี่มากเลยนะ น่ากลัวมากครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตนั่งเรียนนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวไว้เม้ามอยต่อ ที่โรงพยาบาลเขามีอันนี้ด้วยนะโซลาร์เซลล์เห็นไหม ติดเยอะมาก มีกี่แผงเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ประมาณ 20-30 แผงเลยนะ ช่วยประหยัดพลังงานได้ดีเลย แอบเปิดนิดนึงแล้วกัน เนี่ยทุกคน ติดโซลาร์เซลล์จริงๆ มันเป็นตึกอะไรอะ มีตึกจอดรถด้วย จริงๆที่นี่ก็ดีอยู่ น่าทำงานมาก ไม่ใช่น่ามาหาหมอนะ ฉันไม่มาหรอกหาหมอ ฉันอยากมาทำงาน ฉันไม่ได้อยากมาเป็นคนไข้ ที่นี่ อยากจะมาทำงานที่นี่ อันนี้น่ากำลังจะเปิดใหม่ หรือไม่ก็ยุบไป คิดว่าน่ากำลังจะเปิดใหม่ นี่ รอสอนนอน มามาดูดิ มันปวด มันตึบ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  นะครับ ไม่ได้ตรวจสักทีเพราะว่าหมอไปทำหัตถการให้คนไข้อีกคนนั้น ใจเย็นเย็นรอไว้ก่อน รอใจเย็นเย็น ไข้มันดีนะ กินพาราหมอจ่ายพา พยาบาลให้กินพาราไป ก็เลยแบบทรงๆอาการดีขึ้นมาหน่อย แต่มันปวดตาแล้วอะ โอ้ my god น่ากลัวมากโซน่ากลัว
ตาดำน่าเกลียด ไปสแกนที่
แม่มีบัตรไหม อ๋อชั้น2ชั้นนี้นี่หว่า
มองไปตรงนู้นนี่
ชั้นเดิม เอ๊ะมันตรงนี้หรือเปล่า
ต้องมี
เขาว่าฝุ่น PM แน่เลยอะ PM ชัวร์เลยเขาเลือดเขาออกเลยลูก สรุปก็คือหมอบอกว่าตาติดเชื้อติดเชื้ออะไรก็ไม่รู้ แต่ติดเชื้อ ไม่ได้เป็นโควิดไม่ได้เป็นไข้หวัดแต่ตาติดเชื้อเขาบอกว่าดีนะเชื้อไม่เข้าตาดำ น่ากลัวมาก เขาบอกเนี่ยแดงขนาดนี้อุ๊ย น่ากลัวมากขอเข้าห้องน้ำก่อน ไม่ใช่เหรอ ตัวใหม่อะ
ก็หายเลย
ไม่อะตอนแรกหมอกดตรงนี้ไม่ปวดตอนนี้ปวดแล้วเนี่ย เรียบร้อยกลับแล้ว แม่กระจกไม่ได้ปิดหรอ ถามเขาไหม
เป็นข้าวและตาเนาะ
สรุปก็คือเป็นตาอักเสบปกติทั่วไม่ได้ทั่วไปหรอกแต่ก็เสี่ยงตาบอดอยู่ สาธุขอให้หยอดตาแล้วมันหายแล้วก็ มันหายขอให้มันหาย ชีวิต ผมเป็นไข้ประหลาด นอนป่วยอยู่ ไม่ไหวแล้วไข้ขึ้นสูงมากเลย ผมต้องสู้กับไข้อะไรก็ไม่รู้ มันหนักขึ้นอ่ะ ดีนะได้ยามา สู้ร่างกายสุดยอดเก่งมากโอ้เก่งมากสู้มันสู้มัน บอกออกไปนะเชื้อโรคร้ายออกไป ไม่ไหวแล้วนะปวดตาจะบอด ปวดตัวด้วย ปวดไปหมดเลยตัวร้อนด้วย น้ำตาไหลตลอดเวลาเหมือนดูหนังดราม่าเหมือนชีวิตดราม่ามาก โอ้โห แตกให้ตายเถอะช่วยด้วยต้องไปเข้าห้องน้ำป่วยช่ำๆไปเลย หนักกว่าเดิมด้วยวันเนี้ย ไม่ไหวเลยอ่ะ เหมือนซูชิเลย สิวขึ้นฉ่ำเลย ซูชิ ตาชัด ซูชิ ยิ้มได้ดีแล้ว อย่าบึ้ง อย่าไปห่มผ้าเลยเพราะว่ามันเหมือนอบความร้อนไว้ในร่างกาย ให้มันระบายออกมาแล้ว ไข้ตั้งเท่าไหร่ 30 ไปไหนแล้วพ่อ ไปไหนแล้วอ่ะอยู่ข้างบนมั้ง ตลอดวัดไข้วัดได้ 38.8 แต่หาแล้วพ่อกู ติดตามไหมเนี่ย ปิดแมสไม่ไหวจริงๆอ่ะ คือถ้าปิดแมสแล้วหายใจไม่ออก จะตายว่ะ โอเคนะทุกคน ไปนอนก่อน